สวัสดีค่ะ วันนี้มาถึงเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยุคโลหะแล้วนะคะ ยุคโลหะนี้จะเป็นยุคที่ต่อจากสมัยยุคหินใหม่ ยุคโลหะเราจะแบ่งออกเป็น 3 ยุคด้วยกัน ก็คือทองแดง สำริด และก็เหล็ก ในยุคทองแดงนั้น มนุษย์เราเริ่มใช้โลหะทองแดงมาหลอมเป็นอาวุธและเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ส่วนยุคสำริดนั้นก็เริ่มรู้จักการผสมระหว่างโลหะหลายอย่างด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทองแดงกับดีบุก บางแห่งก็จะมีตะกั่วด้วยค่ะ ส่วนในยุคเหล็กนั้นก็คือยุคที่ใกล้เคียงกับในยุคปัจจุบันเราก็คือเริ่มรู้จักนำเหล็กมาหลอมเป็นอาวุธเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ซึ่งมีความแข็งแกร่งทนทานมาก หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราในยุคทองแดงนี้นะคะซึ่งเป็นยุคที่มีระยะเวลาเพียงสั้นๆนะคะ สั้นทั้งเมื่อเทียบกับยุคอื่นนะคะ แหล่งโบราณคดีที่สำคัญก็ยกตัวอย่างเช่นที่ประเทศเซอร์เบียอยู่บนภูเขาลุตนิกนะคะ เป็นพบว่าชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีการหลอมโลหะทองแดงเมื่อ 5,000 ปีก่อนคริสตศักราช อีกแห่งหนึ่งคือที่ประเทศอิสราเอลนะคะ ใกล้กับเมืองหลวงกรุงเยรูซาเล็ม ที่นี่ก็จะมีการพบการทำเครื่องมือที่ทำด้วยโลหะทองแดงเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งซึ่งเชื่อกันว่ามีความเก่าแก่มากที่สุดในโลกเลยทีเดียวที่เมืองเจริโก ปัจจุบันก็อยู่ที่ประเทศจอร์แดนค่ะ หลักฐานความเจริญของยุคทองแดงอีกแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ อยู่ที่เอเชียไมเนอร์ หรือที่เรียกว่าตะวันออกกลางค่ะ ในช่วง 5,000 ถึง 6,000 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย มีเมืองที่สำคัญต่างๆที่อยู่ริมอ่าวเปอร์เซียนะคะ ปัจจุบันนั้นก็คือประเทศอิรักค่ะ ยุคนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้คนในดินแดนแถบนี้เริ่มรู้จักใช้ทองแดงมาผลิตเครื่องมือเครื่องใช้อาวุธเครื่องประดับตกแต่ง ชนที่สำคัญของดินแดนแถบนี้ในช่วงแรกก็คือกลุ่มชาวซูเมเรียนและชาวแคนเดียน ยุคถัดไปค่ะ ก็คือยุคสำริดหรือที่เขาเรียกว่า ยุคบรอนซ์ ยุคสำริดเนี่ยก็คือการหลอมเอาทองแดง ผสมกับดีบุกหรือตะกั่วหรือโลหะชนิดต่างๆ ซึ่งจะทำให้มีความแข็งแกร่งทนทานและก็สีสวยค่ะ จะเป็นสีเหลืองสีทองแล้วแต่การผสมแล้วก็โลหะที่ใช้ ในยุคสำริดนั้นมีระยะเวลายาวนานค่ะ ก็ในช่วงแรกๆของโลกนั้น ยุคสำริดก็อยู่ที่ดินแดนเมโสโปเตเมีย ก็คือชาวซูเมเรียนนะคะที่เริ่มรู้จักใช้ทองแดง ต่อมาก็พัฒนามาหลอมโลหะชนิดอื่นมาผสมกับทองแดง ก็ได้เป็นโลหะสำริด นอกจากนี้ก็ยังพบที่ดินแดนต่างๆของโลกเรานะคะ ได้แก่ที่อียิปต์ หรือที่ นิวซีแลนด์ หรือในยุโรปก็พบกระจายอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ รวมทั้งประเทศไทยเราด้วย ที่อารยธรรมอียิปต์ ก็พบว่า มีการใช้โลหะทองแดง ในระยะเวลาใกล้เคียงกับที่เมโสโปเตเมีย แต่ที่สำคัญก็คือพบหลักฐาน การใช้สำริด จากภาพ เขียน ในสุสานแห่งหนึ่ง ก็คือภาพคันไถวัวสำริด ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าเนี่ยเป็นหลักฐานที่แสดงว่าอียิปต์เนี่ยเริ่มใช้สำริด เป็นครั้งแรกของโลก เมื่อราว 2,500 ปีก่อนคริสตศักราช นอกจากนี้อารยธรรมอียิปต์ก็มีความเจริญยาวนานกว่า 5,000 ปีทีเดียวค่ะ เดี๋ยวซึ่งเราจะได้เรียนต่อไปนะคะ เรามาดูยุคสำริด ในฝั่งอารยธรรมตะวันออกบ้างค่ะ ดูที่อารยธรรมจีนนะคะ ยุคสำริดของจีนนั้นเริ่มต้น ที่ราชวงศ์เซียและราชวงศ์ซางค่ะ ราชวงศ์เซียนั้น จัดว่าเป็นราชวงศ์แรกของจีน แต่เดิมนั้นน่ะเรื่องราวของราชวงศ์เซียซึ่งเป็นราชวงศ์แรกเริ่มของจีนเมื่อ เกือบ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนั้นน่ะเป็นเรื่องในตำนาน พอต่อมาเนี่ย เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาบอกว่าเขาพบหลักฐานทางโบราณคดี ที่มณฑลเหอหนานบริเวณริมฝั่งแม่น้ำ หวงเหอนั้น ก็พบหลักฐานมากมาย ที่ทำให้เชื่อแน่ว่าเนี่ยเป็นของราชวงศ์เซีย ส่วนต่อมานั้นราชวงศ์ซางหรือชางนั้นก็พบว่ามีหลักฐานการใช้โลหะทองแดง โลหะสำริด ซึ่งมีความเจริญก้าวหน้ามาก นะถือว่าเป็น เครื่องสำริดของราชวงศ์ซางนั้นจัดว่าเป็นงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมมากๆยกตัวอย่างนะคะ เช่นเครื่องสำริดที่เรียกว่าติ่ง ติ่งเนี่ยจะมีทั้งแบบ สี่ขาหรือสามขาแกะสลักลวดลายต่างๆ เชื่อกันว่าติ่งเนี่ยใช้ในพิธีกรรมต่างๆซึ่ง ชาวจีนเขาเชื่อว่าปกป้อง โรคภัยไข้เจ็บพิษภัยต่างๆ รวมทั้งใช้ปรุงอาหารได้ด้วย ซึ่งในสมัยเนี้ยใช้เป็นเครื่องบรรณาการ นะ ในสมัยราชวงศ์ชางเนี่ย เป็นราชวงศ์ที่ เริ่มต้นมีการประดิษฐ์ตัวอักษรจีนขึ้นค่ะ อักษรเริ่มแรกนั้น จารึกลงบนกระดองเต่า กระดูกสัตว์ต่างๆ ซึ่งหลังจากราชวงศ์ซางเนี่ยจีนก็เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ค่ะ มาดูอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุบ้างค่ะ หรือบางที่เขาก็จัดว่าอยู่เป็นช่วงของอารยธรรมอินเดีย แต่จริงๆแล้วบริเวณ หลักฐานที่พบร่องรอยของยุคสำริด อยู่ในเขตประเทศปากีสถานปัจจุบันนะคะ ก็คือซากเมืองโบราณที่เรียกว่าเมืองฮารัปปาและเมือง โมเฮนโจดาโร ทั้งสองเมืองเนี่ยพบหลักฐานมากมายของการตั้งอยู่ของชุมชนค่ะ มีการวางผังเมืองอย่างสวยงามนะคะ เป็น รูปทรงเรขาคณิต แล้วก็พบว่ามีร่องรอยของ การ สร้างศาสนสถาน นะ เมืองฮารัปปาและเมืองโมเฮนโจดาโรนั้นพบหลักฐานที่เป็น ลักษณะคล้ายตัวอักษรค่ะ เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีนักโบราณคดีคนไหนที่อ่านออก งั้นทั้งสองเมืองเนี่ยจึงจัดว่า เป็นยุคกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ นะคะ เพราะว่าถึงแม้จะมีลักษณะคล้ายตัวอักษรแต่ยังไม่มีใครอ่านออกค่ะ ลักษณะสำคัญของเมือง โมเฮนโจดาโรก็คือเป็นเมืองที่พบว่ามีการวางผังเมือง ที่มีการจัดสร้างบ้านที่อยู่อาศัยศาสนสถาน มีห้องอาบน้ำ นะท่อระบายน้ำแสดงถึงแบบ สุขลักษณะที่น่าอยู่อาศัยมากแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ ถัดมาก็คือยุคเหล็กค่ะ ทั้งยุคสำริดและยุคเหล็กนั้นกระจายทั่วโลกค่ะ พบหลักฐานทั่วโลกเลย ก็คือใกล้จะเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์แล้ว ในยุคเหล็กเนี่ย เนื่องจากเหล็กนั้นเป็นโลหะ ผสมที่มีราคาถูกกว่า แล้วก็คนในยุคนี้เริ่มมีความเจริญก้าวหน้าในการนำเหล็กมาใช้อย่างกว้างขวาง ก็นอกจากนี้เมื่อมีเหล็กซึ่งแข็งแกร่งทนทาน เขาก็ นำมาผลิตอาวุธ นะคะ ชาติแรกเลยที่ผลิตอาวุธจากเหล็กได้ก็คือชาวฮิตไทซึ่งอยู่ในเอเชียไมเนอร์ค่ะ อยู่ตอนบนของ อารยธรรมเมโสโปเตเมีย ชาวฮิตไทเนี่ยได้นำเหล็กมาทำอาวุธ ทำให้กองทัพของชาวฮิตไทเนี่ย เก่งกาจมาก ไม่ว่าจะไปรบที่ไหนจะรบชนะอาณาจักรของฮิตไทในช่วงนี้ก็กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยค่ะ ชาวฮิตไทเก่งกาจสามารถ ซึ่ง ศูนย์กลางความเจริญเขาก็อยู่ที่คาบสมุทรอนาโตเลีย หรือปัจจุบันก็คือเขตประเทศตุรกีค่ะ ซึ่งต่อมาชาวฮิตไทเนี่ยได้ยกทัพเข้าไปโจมตี อารยธรรมอียิปต์ ก็อียิปต์นั้นได้บันทึกเอาไว้ค่ะ รวมทั้งได้แกะสลักภาพประติมากรรมนูนต่ำว่าชาวฮิตไทน่ะเขาได้ยกทัพมาโจมตีเขาในสมัยฟาโรห์รามเสสที่สอง เสร็จแล้วฟาโรห์รามเสสที่สองก็กรีธาทัพไป รบแล้วก็ในที่สุดเอาชนะกองทัพของฮิตไทได้ จากภาพแล้วก็จารึกของอียิปต์เนี่ยทำให้นักโบราณคดีก็ตีความว่า ชนกลุ่มแรกที่ได้นำเหล็กมาใช้ก็คือชาวฮิตไท ในยุคโลหะเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ก็คล้ายคลึงกับสมัยประวัติศาสตร์แล้วนะคะ มีการทำเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับอย่างประณีต การสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย อยู่กันอย่างเป็นชุมชน แล้วก็มีความเชื่อ แล้วก็มีการทำพิธีกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น บางแห่งก็จะมีการ สร้างรูปเคารพหรือสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้ประกอบพิธีกรรม นะคะรวมทั้งมีการนำ รูปเคารพ หรือวาดภาพอะไรต่างๆ ซึ่งแสดงถึงความเชื่อ หลังจากยุคสมัยโลหะ ประวัติศาสตร์ก็เข้าสู่สมัย ประวัติศาสตร์นะคะ เริ่มต้นที่สมัยโบราณ ก็คือเรื่องราวของอารยธรรมโบราณต่างๆ ซึ่งครูจะนำมาสอน ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ